ถ้าอยากได้ทาวน์เฮาส์สองชั้น สาม ห้องนอน ในย่านหทัยราษฎร์มีนบุรีและก็หลังนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมและเนรมิตบ้านมาขาย by Penhouse กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อมมีทาวน์เฮาส์สองชั้นในย่านหทัยราษฎร์มานำเสนอค่ะ เป็นบ้านในโครงการหมู่บ้านร่มทิพย์นั่นเอง มาดูข้างในกันค่ะ อ้อมรีโนเวทอะไรไว้ให้บ้าง หลังนี้นะคะในของเดิมเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนเนาะแต่ว่าได้ต่อเติมไว้ในของเดิมอยู่แล้วเป็น สาม ห้องนอน แต่ว่าอ้อมก็มาปรับปรุงอีกนิดหน่อยค่ะ ซึ่งในด้านแรกนะ อ้อมก็ทำการเปลี่ยนประตู เป็นประตูเหล็กตัดกับอลูมิเนียมลายไม้ค่ะ นี่เลย ส่วนตรงนี้ของเดิมเนี่ยเขามีอยู่แล้วเนาะก็คือเป็นเหมือนข้างบนเนี่ยเขาทำเป็นเทอร์เรสไว้ แล้วก็ฝ้าตรงนี้ก็เป็นของเดิมอยู่แล้ว เราก็ทำการตกแต่งใช้ฝ้าเซาะร่องนิดหน่อยค่ะ เข้ามาเสริมให้ดูมีความเป็น cozy นะ แล้วก็เติมกระเบื้องพื้นให้ค่ะ ตรงโรงโรงรถตรงนี้นะคะ สามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันค่ะ เวลาทำความสะอาดเราจะได้ทำความสะอาดง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ ประตูเนี่ยของเดิมเขาเป็นประตูไม้ทรงหนึ่งแล้วก็เป็นหน้าต่างเนาะ อ้อมก็ทำการยุบรวมกันเลยให้เป็นประตูอลูมิเนียมบานใหญ่เลยค่ะ ซึ่งหลังนี้นะคะทั้งประตูหน้าต่างเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นอลูมิเนียมสีดำนั่นเองค่ะ แล้วก็พื้นตรงนี้เราใช้เป็นกระเบื้องขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะ เป็นสีขาวค่ะ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหลังเลยนั่นเองค่ะ มีโซฟาตรงนี้แถมให้ด้วยนะ นี่เลยค่ะ พร้อมกับตรงนี้เราแต่งตรงแต่งเป็นโซนวางทีวีไว้ให้ด้วยเนาะ เราแต่งโดยใช้ไม้เซาะร่องค่ะ เพิ่มความน่ารักขึ้นมาอีกนิดนึง ส่วนฝ้าเราก็ทำการเปลี่ยนฝ้าให้ใหม่ค่ะ เปลี่ยนเป็นฝ้าฉาบเรียบทั้งหลังนะคะ ตรงบริเวณห้องโถงตรงนี้ เราจะทำไฟซ่อนไว้ให้ด้วยนั่นเอง ก็คือเหมือนเป็นฝ้าหลุมแล้วก็มีไฟซ่อนนี่มีตลอดแนวเลยทางห้องโถง ถัดมาข้างล่างเนี่ยจะมีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้องเนาะ ตรงนี้เลยค่ะ ประตูเราก็จะใช้อลูมิเนียมเช่นเดียวกัน นี่เลย ห้องน้ำข้างล่างจะเป็นขนาดกระทัดรัดเนาะ อ้อมเปลี่ยนกระเบื้องให้ทั้งพื้นและผนัง ปูกระเบื้องผนังให้จนสุดฝ้าด้านบนเลยค่ะ ส่วนสุขภัณฑ์ฝักบัวทุกๆอย่างตรงนี้อ้อมเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะคะ โอเค เรามาดูส่วนต่อเติมด้านหลังกันต่อ ในส่วนของเดิมเนี่ยตัวบ้านเขาจะมีขนาดอยู่แค่ตรงนี้เนาะ อ้อมก็ทำการทุบออกแล้วก็เสริมเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ไว้ให้สำหรับใครที่ชอบนั่ง drink อะไรเนี่ยก็อยู่ในมุมนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อเติมออกมาเป็นครัวใช้เป็นครัวที่ มีเคาน์เตอร์ให้แล้วเรียบร้อยก็จะเป็นครัวฝรั่งเนาะเรียกว่าเป็นครัวภายในบ้านนั่นเองเคาน์เตอร์อันนี้อ้อมใช้ทำการก่อด้วยปูนเนาะไม่ได้ built-in ก็คือจะมีความแข็งแรงทนทานใช้ได้ตามอายุการใช้งานของส่วนต่อเติมไปเลยค่ะแล้วก็มีเตาแก๊สกับเครื่องดูดควันแถมให้ด้วยนะคะตรงบริเวณนี้เลยแล้วก็มุมตรงนี้สำหรับใครที่อยากวางเครื่องซักผ้าไว้ในบ้านเนาะก็จะมีมุมนี้เลยอ้อมเตรียมก๊อกน้ำท่อน้ำทิ้งแล้วก็ปลั๊กไฟไว้ให้แล้วเรียบร้อยส่วนบ้านหลังเนี้ยทาวน์เฮาส์ดีอย่างหนึ่งคือหลังบ้านน่ะเขาไม่ได้ติดบ้านคนอื่นเราก็จะยังมีหน้าต่างอยู่ตรงนี้เพื่อให้ลมพัดผ่านเข้ามาให้ได้เย็นสบายกันบ้างนั่นเองค่ะไปเราขึ้นไปดูข้างบนกันต่อเลย ถัดมาด้านบนนะคะด้านบนก็จะเป็นโซนส่วนตัวเป็นโซนห้องนอนเนาะมีทั้งหมดด้วยกันสามห้องนอนนะคะซึ่งอย่างที่บอกไปในตอนแรกนะคะก็คือเขามีอยู่สองห้องนอนแต่ว่าเราต่อเติมเทอร์เรสออกมาให้แล้วเรามาดูห้องข้างหน้าก่อนดีกว่า ด้านหน้าสุดนี้นะคะเป็นส่วนที่เขาต่อเติมเทอร์เรสมาแล้วเรียบร้อยเนาะอ้อมก็ทำการทำเป็นห้องนอนไปเลยละกันเพราะว่าหลายๆคนชอบที่จะมีสามห้องนอนเพราะว่า ครอบครัวเราก็ใหญ่ขึ้นเนาะนั่นเองหน้าต่างตรงนี้อย่างที่อ้อมบอกอ้อมเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหลังเนาะตรงนี้ก็เป็นอลูมิเนียมค่ะต่อไปถัดมาเป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะ ห้องนอนที่สองอยู่นี่เลยค่ะก็จะเป็นห้องนอนตรงกลางนะเขาจะไม่มีหน้าต่างที่สามารถมองออกไปด้านนอกได้อ้อมก็เลยทำหน้าต่างตรงนี้ เพื่อรับแสงจาก โซนกลางของห้องโถงด้านหน้านั่นเองให้พอมีแสงธรรมชาติเข้ามาได้บ้างนะคะแล้วก็ห้องนี้สามารถวางเตียงได้ประมาณ สามจุดห้า ฟุตเนาะสบายๆเลยค่ะแล้วก็วางตู้เสื้อผ้าวางโต๊ะเครื่องแป้งได้พอดีค่ะนี่เลยก็คือโซนส่วนกลางนะคะที่อ้อมบอกว่าให้รับแสงจากด้าน ตรงโซนกลางได้ก็คือจะมีช่องแสงตรงนี้ให้มีแสงธรรมชาติเข้ามาภายในตัวบ้านบ้างค่ะทำให้ตอนกลางวันเนี่ยเราอาจจะยังไม่ต้องเปิดไฟนั่นเองถัดมาค่ะตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะเป็นห้องที่ใช้รวมกันด้านบนนะ นี่เลยการตกแต่งสไตล์ก็จะคล้ายๆกันเนาะมีกระเบื้องพื้นกระเบื้องผนังก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะอ้อมเบิ้ลผนังสำหรับชั้นวางของวางครีมอาบน้ำได้ด้วยนั่นเองค่ะสุขภัณฑ์อันนี้ก็เป็นของใหม่ทั้งหมดเช่นกัน โอเคเรามาถึงห้องนอนที่สามห้องนอนสุดท้ายกันแล้วค่ะเป็นห้องนอนด้านหลังนี้เลย ห้องนอนนี้ก็จะใหญ่พอๆกับห้องนอนแรกนะคะแล้วก็มีตัวเสริมเป็นตัว L ตรงมุมนี้ด้วยเราสามารถจัดวางโซนตรงนี้อาจจะเป็นโซนอ่านหนังสือก็ได้แล้วก็วางเตียงนอนสำหรับหกฟุตได้สบายๆเลยนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ดูบ้านหลังนี้แล้วถูกใจนะคะบ้านหลังนี้อยู่ในโครงการหมู่บ้านร่มทิพย์ค่ะมีเนื้อที่ สิ สิบหกจุดห้า ตารางวา สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ จอดรถในบ้านได้ หนึ่ง คัน ถ้าอยากสอบถามเพิ่มเติมหรือว่าอยากนัดเยี่ยมชมก็ติดต่ออ้อมมาได้ที่เบอร์และไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้อ้อมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ